สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนแรกๆเนาะครับ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องไปหาไต่เขียดเนาะครับ นึกอยากกินเขียดอีกแล้ว <laughs> อยู่กับน้องแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ลุยยามกลางคืนคือเก่ามื้อนี้ <laughs> นึกอยากกินเขียดเนาะครับพี่น้องเฮาบ่ได้กินเขียดมาโดนเติบแล้วเนาะน้องแพรว
โดนแล้ว
ตั้งแต่ไปไต่อึ่งมาล่าสุดเนาะ
จ้า
แต่มื้อนั้นได้เขียดก็บ่เอาเอาแต่อึ่ง
สะออนอึ้ง
<laughs> ครับ เออเลยอยากกินเนาะครับพี่น้องไปเฮาไปลองไต่เบิ่งครับมื้อนี้ว่าจะมีเขียดบ่
ค่ะ
ไปน้องแพรว
พี่ตุ่มพาลง มาไต่ข้างเถียงนานี่จ้า อยู่บริเวณเก่าจ้าบ่ไปไสมาไสดอก หืมพอแล้วบ่ เอ้าพอแล้วว่าซั่น หืมหืมหืม
ตัวแรกเฮา
ใส่ โอ้ตัวใหญ่แท้ เปิดนั่นนะจ้า คุณนะ จัดการเลยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวแรกแหกมานจ้า
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โอ้สวยๆเลย
ไปครับไปเรื่อยๆพี่น้อง เป็นแต่ออกหลายอยู่ดอกครับมื้อนี้
พี่ตุ่มว่าสิพาเลาะหาแมงจีนูนนำว่าซั่น มีบ่เนาะบัดนี้ หาเขียดก่อนหาเขียดก่อนให้ได้ก่อน <laughs> สภาพหม้องที่ เฮาย่างหรือว่าพื้นที่หม้องที่เฮาย่างกะ ตามนี้เลยเนาะจ้ะ อ้าพี่ตุ่มพออีกแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเล่นเล่นเล่น เลียนลัดก้อนแพ้วไป อยู่ปะ อยู่ว่าสั่นจ้าเดี๋ยวห้อยเบิ่งน้ำกันใกล้ๆเนาะ พี่ตุ่มนั่งเฝ้าเลยจ้า หนีบ่ได้แหละ
ต้องแย่งใส่ตาไว้เนาะ แต่น้องบ่แย่งใส่ตาไว้เขาจะหนี
เปิด คุณนะจ้า โอ้ เนียนพี่ นี่เกือบ
เป็นฝ่ามือพอดี ครับ
เปิด โตกำลังสวยจ้า
ไป
ไปต่อไปต่อ หืมเอา โดดโดดโดด <laughs> ให้พี่ตุ้มน้ำหนาไปก่อนจ้า เพราะว่าเพียวยางพอท่านอยู่แล้วไปเบิ่งน้ำกันใกล้ๆจ้า นั่งสบตากันวิ่งวิ่งวิ่งอีกแล้ว อืมตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยจ้า คุณน่ะ ปาด รูปมุมดีคัก
เก็บหอมรอมริบ
มันอยู่จ้ามันมันมัน มันไว้ก่อนแล้วเนาะ
ไปก่อนเฮา
ได้อยู่ได้กินเฮาก็เอาละ หาต่อจ้า ชะลอชะลอแบบนี้ พออีกแล้วแน่ๆเลย นั่น ตัวใหญ่บ่
พอดีอะ
พอดีค้ำบ่
ดีเขียด
พอดีเขียด
เขียดรุ่นซ้ำนี่แหละเขียด
อืมใหญ่อยู่เด้นี่พี่ ป๊าดพุ่นน่ะจ้า <laughs> เพียวเหลียวบ่เห็นเขียด เอาเอาพี่จัดการ
เตรียมโดดละ
เตรียมแล้วบ่
เตรียม
อืม
เตรียมโดดละ
จะเฝ้าโดด โอ้ตัวงามอยู่เนาะจ้า พุ่นน่ะ
อืม
งามคัก โอ้ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้อย่าหันหน้ามาทางพี่
อืม
พี่พี่พี่หันหน้าใส่ผู้พี่ ผู้พี่เป็นคนจับ
น้องมึง
เสือฟ้าเสือฟ้า <laughs> ลายกาดเว้ย พอสองโตอยู่น้ำกันเลยว่าสั่น
ข้ามกัน
เขาอยู่เป็นคู่ เอา
เขียดอย่างงูนี่
ใส่บังแน่ เอาเอาเอา
ไปละ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
เห็นแต่หัว ไปแล้ว
บ่ไปดอก ถ้าสิเอาให้เบิ่งนี่นี่ นี่ถ้าสิเอาให้เบิ่ง
เขียดนี่ก็กินได้คือกันนี่
กินได้บ่ใส่
กินได้ นะครับพี่น้อง
อืมเขียดอีหยังนี่
แต่กี้ไปไต่ไปหมกเนาะครับ
เขียดยังอ่ะ
เขียดเพิ่นเอิ้นเขียดขาค่ำมือเขียดอีหยังนี่แหละ
อืม
ไปนำกันเลยเฮา
แม่นบ่
กินได้
กินได้ก็กินได้จ้า
ตาคือกันนะเขียดนี่
<laughs> ใส่ละอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงไปใส่หุ่นตัวนึง วันนี้คืออีโม่นี่มา
ไปจ้าเขียดอีโมว่าซั่น อืม
ดีแล้ว
ดีแล้ว เอาจัดการจัดการ จัดการเลย
นี่นะครับ
โอ้ ใส่สวยอยู่จ้า ตาเหลี่ยมมุงมงเลย
ดีฟองงาม ตัวนี้หน่อย
<laughs>
เก็บหอมรอมริบครับ
พี่ตุ่มว่าย่างวนไปวนมาอยู่นี่แล้วว่าซั่นจ้า เต้นนี้แล้ว เพิ่งจะหันหลังให้ หันกลับไปยังอยู่หม่องเก่า หม่องที่เฮาย่างมา เห็นบ่ เห็นอยู่ไปเบิ่งน้ำกันจ้า
อยู่ข้างใน
ใส่
นี่
โอ้ คุณนะ อาดลีดีคัก
นี่ครับพี่น้อง ได้ใหม่ๆนะเนี่ยครับ
ไหนจ้า
ไม่ปิด นี่
<laughs> นี่ เห็นแล้ว
นี่
<laughs> ต้องเอาไว้ใหม่ออกจังสิเห็น
ต้องเพี้ยวตาบดี
<laughs> โอ้ตายตาย มาว่ากันเนาะจ้า
คันแม่นเขียดแค่นี่โดดหนีไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินดอก
ตาหน่อยก็เป็นจังซี่แล้วจ้า <laughs> แก้มปิดหน่วยตาแล้วแนมหยังก็บ่ค่อยเห็น
ใช่อยู่เขาบ่โดดหนี
บ่ได้บ่ได้ต้องออกกำลังกายดูๆแล้ว เขียดหลายบ่หลาย ฟังเสียงเบิ่งจ้า ห้องแข่งกันเลย นอนทงนอนทากะบรรยากาศดีแบบนี้จ้า นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด หลับดีสบาย <laughs> ตาคือสวดแท้
เพ่งเพ่ง
<laughs>
บ่เพ่งบ่เห็น
พี่ตุ้มใส่สายตาอย่างขนาดเลยจ้าหาเขียด
ปูเมื่อกี้น้ำห้อง
ใส่ตัวใหญ่บ่
เดี๋ยว
อืม
เข้าไปในหู
จก
เดี๋ยวมึงก่อนหูเลือกป่ะ โอ้หูเลือกตัวนี้ แล้วเลยบันห้องไม่ได้กินหรอกเอ้ยจับได้แล้ว
นี่ได้แล้ว อ๋อ ได้ทั้งปูได้ทั้งเขียดบัดนี้
อย่าหนีบอย่าหนีบเออ
<laughs> ว้าตัวใหญ่อยู่จ้า
นะครับ เดี๋ยวจะเกี่ยว คนก็ได้ นะครับอีกเรื่องน้องแพ้ว
หาไปหาไป
เอาวัตถุยาง
เอาไปสุยาง มีปูเอาปูมีปลาเอาปลา มีเขียดเอาเขียดจ้า หาอยู่หากิน พี่คือปยางข้างบน
นี่เห็นไหม
อ๋อ นี่จ้า มันน้อยดอก อืม เรียบร้อย
ปูกันห้อง
ใส่กำลังพอดีนี่แหละจ้า
นี่ถึงไหม
เอ้าพออีกแล้ว
ดูดิดูดิ
เล่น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  เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตะฟังก่อนจ้า เขาหูบ่ หึ เขาหูบ่
โดดขึ้นมาหนึ่งรอบ นี่ดิ
บางพุ่มไหมโอ้ มานมานมาน
เป็นพางตัว
รีบอันใดกับบ่มุมตาพี่ตุ้มจ้า <laughs> ตาเขียดมันสิสู่ตาพี่ตุ้มเนาะ อืม ห้องแข่งกันแล้วจ้า
เอาแม่งตับเต่านี่ไปขัว
คุณนะ เห็นจักโตปะ
อืม
<laughs>
เขียดเนี่ยครับเขียดกระปู
เห็นจักโตบ่เซียนตุ่ม
มันมีเขียดเลยเนาะ
ห้องแข่งกันแต่ว่าบ่มีเขียด
นี่น้ำมันเนาะ มีปูนะ
มีปะ
ฮะ
หือ
ปู
ได้ปูก็เอาปูนี่ละจ้า
ไปแล้วพี่น้อง
ไปไว้ครับ อืมเรียบร้อย ตัวใสกิ๊กเลยจ้า
ออมก็ได้เนาะ
คุณน่ะ โอ้
ออมใส่กับเขียดไปเลย
<laughs> พี่ตุ่มว่า พอได้ออมได้แกงแล้วว่าสั่นจ้า
ครับ
สั่นลงเด้อ ถอนๆกัน โอ
ได้ถ้วยหนึ่งพุ่นละครับ
้ ถ้วยหนึ่งพุ่นละจ้ามีตัวใหญ่ๆได้ปูไปน้ำ
ออมปูไปนำ <laughs>
<laughs>
เอาพออยู่พอกินแหละครับพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายนะครับอยากอีกเขาก็จังมาเอาอีกเนาะ
จ้า จ้า
ไปน้องแพรว
ไปพักผ่อน
เมียบ้าน
เมื่อเถียงน้าหน่อยเฮา พุ่นจ้าเถียงน้าหน่อยอยู่พุ่น ขออนุญาตกลับบ้านก่อนจ้า มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่เนาะ
มื้อนี้น้องแพรวว่าจะเฮ็ดอ่อมเนาะครับพี่น้อง อ่อม อ่อมเขียดเนาะ ใส่ผักหลายๆครับ ตำบักแตง เออแต่แซ่บแท้
แซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บ
ต้องแซ่บ
ๆ <laughs> ต้องแซ่บเลยเนาะ
ต้องแซ่บ
เอาจัดไปซั่น นี่แหละครับ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแล้วครับพี่น้อง เราก็เอาพออยู่พอกินนี่แหล้วเนาะ
สองคน พริกตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยเขียดกับปูของเราจ้า ตามด้วยมะเขือจ้า แพรวจะปรุงลงไปเลยเนาะจ้า ผงนัว เกลือนิดนึงจ้า น้ำปลานิดนึง ขาดบ่ได้คือแนวแซ่บของเรา น้ำปลาร้าตวงจ้า
<laughs> มีตวงพร้อม
ตวงบ่ตวงบ่แซ่บ จักสองช้อนจ้า เดี๋ยวเราค่อยเติมลงไปอีกเนาะ
ถ้าบ่พอแม่นบ่
แม่น
รอหม้อเดือดจักหน่อยนะครับ โอ้ น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอมลงไปเลย กับลูกโดดเนาะ ขาดบ่ได้ลูกโดดนี่นะครับพี่น้อง จังจวดจาดดี <laughs> ปิดฝาไปจักหน่อยครับ โอ้ สุดยอดครับ เมนูอ่อมเขียดของเรา วันนี้มีบักม่วงพร้อมครับ กินกับข้าวสุดยอดคือกันอันนี้ก็ได้
มีเขียดยังสิกินบักม่วงอีกอยู่
<laughs> ตำบักแตงนะ
<laughs> ของหวาน
กินข้าวนำกันครับ ช่วงเช้า
มาจ้าแซ่บๆนำกันข้าวเช้าเรา
<laughs> บรรยากาศกำลังดีเลยพระอาทิตย์กับ
ขออนุญาต
กะกำลังแสงออกมาเนาะ
กำลังแสงออกมา
<laughs> กำลังอุ่นๆ
กำลังเปล่งแสงบ่ <laughs> กำลังแสงออกมา
<laughs> อืมเปิดเอาคำนี้
ขออนุญาตใส่
บ่บ่หน่อยได้อนี่พี่น้อง
อ่อมเขียดเลยจ้า
<laughs>
อืม
แซ่บ
แซ่บคักจ้า
ยังใส่บะเขือเข้าไปเนาะเขือเฮาอ่อนๆเนาะน้องแพรว
จ้า
ปรุงบินตำกันหลายๆครับพี่น้องขอโทษขออภัยนำเนาะ
มะเขือกำลังดก ต้นอยู่เรือน
เต็มถ้วยซ้ำนี่ก็โอ้ยอิ่มแล้วครับ <laughs> กินสองคน
เดี๋ยวหน่อยสิตักแมงวันใส่ปากนำ ตักแมงวันหยำใส่ปากเลย
กินไปเล่นบ่
กินไปเลยหลายคัก
<laughs> ทำยังไง อืม กรุบกรับกรุบกรับจ้ะวะ ซิมมือกันครับพี่น้อง ท่านได้ซิมน้ำน้องแพ้วอยู่น้องแพ้วว่าพอดีพอดีแล้ว ต้องพิสูจน์ อืม
เออนี่แบบใด
ครับ <laughs> ครับ
ต้องแซ่บนะ
<laughs> เข้าท่าครับ สุดยอดสุดยอด ช่วงนี้ก็หาไต่เขียดไปก่อนนะครับ ฝนยังบ่ทันได้มา กบอึ่งก็บ่ทันได้มี <laughs> ฝนมาถึงจะมีอึ่งมีกบเนาะครับ เขียดเราก็ยังหลายอยู่ หากินได้อยู่เนาะ
รอฝนอย่างเดียว
รอฝน ยังหลาย
แห่นางแมวขอฝนบ่เฮา
<laughs> แต่ว่าช่วงนี้ แล้งจักหน่อยร้อนจักหน่อยนี่เขียดแฮ่งออกมาเรื่อยๆครับบ่มีเบิดเนาะบ้านเรา
ใส่ลูกโดดก่อน
อืมจัดไป แซ่บ
อืม โดดที่ดวงเลยเผ็ด
<laughs> โดดดีดงเด้
เผ็ดเผ็ด
โดดดีดงเป็นจั่งใด มันดินในปากวะ <laughs> มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศกินข้าวนี่แหละเนาะครับ ช่วงเช้าๆ ตุ่มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจ อยู่สม่ำเสมอเนาะครับ ตุ่มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ